ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบจุดห้า นะฮะ วันนี้ก็จะมา ตัดไม้นะฮะ ให้หมด จาก นะฮะ ในในวิดีโอมันแหลกสุดยอดนะครับ แต่เวลาผมเล่นนะฮะ ไม่แหลกนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ นะครับก็ ต้อง นะครับก็ อ่า เอ่อเราจะติดอ่างไปถึงไหนนะฮะ ก็ อืม นะฮะ อุ้ยซัปปิ้ง เออซัปปิ้ง ซัปปิ้ง ซัปปิ้ง อึ๊บ นะฮะ โอเค หนึ่ง สองสองนะฮะ โอเค เอ่อซอย นะครับ ก็ เอ่อ ปลูกคืนนะฮะ เพื่อประหยัดทรัพยากรของเรานะฮะ โอเค หนึ่งนาทีละ นะฮะ ส่วนลิงก์ เอ่อ ที่บอกเมื่อ part ที่แล้วนะว่า mod Tsunami Item นะฮะ จะแจก part ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ก็จะแจกใน part นี้นี่แหละนะฮะ เอ่อ นะฮะ ก็ นอนก่อนเลย ผ่านถ้าผ่านสามนาทีแล้วโอเคนะฮะ เอ่อ ต้องย้ายไปย้ายมาอยู่เรื่อยเลย นะฮะ ต้องย้ายไปย้ายมาอยู่เรื่อยเลยนะฮะ กลัวมันเด้งกันนะนะครับ
ตรงที่ความเท่ แค่ได้มองหน้าด้านข้างสุดเท่ก็มีความสุขแล้ว
นะฮะ
ไม่เคยได้คิดเลยว่า
อ๋อ sapling drop นี่เก็บ อุ๊ย แอปเปิล แอปเปิล อู้ แอปเปิล my god นะได้แอปเปิลมานะฮะ เอา ย้ายไม่ได้อีก เอาซวย อย่างน้อยนะครับผมก็จะประมาณหกนาทีนะฮะ ก็จะไม่ได้เป็นคลิปอะไรยาวนานนะครับบางทีก็สามนาที บางทีก็นาทีเดียวก็มีนะฮะ อย่างเช่นพวกคลิปสอนนะฮะ จะประมาณสาม สามหรือหนึ่งนาทีนะฮะ นี่ครับ เออ มีอะไรมากไหมเนี่ย นี่ครับ โอเคฮะ โอ้ โอ้ เราจะเพิ่มชั้นเราดีไหมเอ่ย เราจะเพิ่มชั้นอันนี้ของเราไหมเอ่ย นะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะมีแค่สี่นาทีนะฮะ ส่วน mod พี วี พี item นะ มีลิงก์อยู่ ให้อยู่ข้างล่างเลยครับ ส่วนวันนี้นะฮะ ขอลาสเอ้ย ขอสวเอ้ย ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ ก็อะไรวะ อะไรวะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะฮะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ฮะ สวัสดีครับ